อ่ะ
แป๊บนึงนะครับ
อันนี้ก็เป็น YouTube ยาว
พระเจ้าอาจให้อาจารย์นั่งรอผมเนาะด้วยการน้ำมันหมดเนาะ
ใช่ นั่นแหละ เดี๋ยววิดีโอนี้ต้องอยู่ตลอดนะเพราะว่ามันคือเราไม่ได้อยู่เฉยๆเพราะว่าต้องการไปเผยแพร่ได้ด้วย
ได้ อาจารย์
ใช่ครับ
เพราะว่าเคยร่วมงานกันมา ผู้จัดการบริษัทแอมเวย์เนาะ ก็ตอนนี้ก็ เขาเรียกว่าของแท้เลยของจริงเลย
ผมจะสาธิตอันดับแรกครับอาจารย์แอปซ่าของเราเนี่ย
สาธิต อ่า
มันมีประสิทธิภาพหลายอย่างเป็นสารเสริมประสิทธิภาพนะครับอาจารย์ไม่ใช่ปุ๋ยไม่ใช่ยาฆ่าแมลงไม่ใช่ฮอร์โมนแต่เป็นสารเสริมประสิทธิภาพเนาะ
อืม
ที่ช่วยเสริมประสิทธิภาพให้ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงอะไรต่างๆเนี่ยทำงานเต็มประสิทธิภาพได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็สามารถเป็นสารซึมใบแล้วก็สารปรับปรุงดินได้นะครับได้หลายทางเลยอาจารย์ซื้อขวดเดียวคือครบเซตเลยไม่ต้องไปหาอะไรเพิ่มเติมละใช้แค่แอปซ่าตัวเนี้ยตัวเดียวนะครับต่ออันดับแรกเลยผมจะสาธิตเขาเรียกว่าการทำปรับปรุงน้ำจากน้ำที่เป็นกรดเป็นด่างเนี่ยให้เป็นกลางนะครับอาจารย์
อืม
น้ำเป็นด่างก็มีผล
ปกติ
อืม
เวลาเกษตรกรเขาจะใช้ น้ำในการฉีด พืชฉีดผลอะไรต่างๆเนี่ยเขาเอาน้ำห้วยนั่นแหละเขาจะดูดน้ำห้วยน้ำอะไรไปใช้ต่างๆใช่ไหมครับอาจารย์แต่เขาไม่รู้ว่าปกติน้ำมันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นด่าง
ได้ ใช้เห็นครูด้วย
ครับได้ครับ
ให้เห็นครูด้วย
ให้ครูได้ครับ <laughs> น้ำเนี่ยมันจะเป็นด่างครับอาจารย์
เป็นพระเอกนะ
ผมจะถ่ายดูว่าเป็นด่างยังไงนะครับ
อ่า อันนี้คือเป็นด่าง
สีเขียวเห็นไหมครับอาจารย์ สีเขียวคือเขาบอกว่าถ้าขีดเนี่ยมันอยู่ประมาณ สีเหลืองถึง 6.5 เนี่ยก็คือมีความเป็นกลาง
อืม
นะครับแต่ตอนนี้น้ำของเราเนี่ยมันเป็นด่าง
อืม
เป็นด่างแล้วยาที่เราใช้ยาพวกปุ๋ยพวกอะไรต่างๆเป็นกรดกรดกับด่างมาชนกันมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ มันจะทำให้
อืม
ปุ๋ยเนี่ยเสื่อมสภาพทำงานได้ไม่เต็มที่จาก 100% ทำงานได้แค่ 50% แค่นั้นเองใช่ไหมครับโอเคเนาะเข้าใจเนาะทีนี้เราจะทำยังไงเราก็ต้องแก้ที่น้ำก็คือต้องใช้แอปซ่าเนี่ยใส่ลงไปในน้ำเพื่อให้ทำให้น้ำเนี่ยเป็นกลางก่อนผมจะสาธิตให้ดูนะครับ
อันนี้ทำเป็น YouTube ได้สบาย
ใช่ครับได้เลยอาจารย์
อันนี้ฟังอีกรอบหลายรอบก็ได้
นะครับ <laughs>
<laughs>
โอเคทีนี้อาจารย์เห็นแล้วใช่ไหมครับ
อ่า ครับ
เห็นแล้วใช่ไหมครับน้ำเป็นกลางแล้วใช่ไหม
อืม
เป็นกลางแล้วทางนี้เราใช้ปุ๋ยได้เลยเห็นไหมครับสามารถใช้ปุ๋ยเพื่อเป็นกรดเนี่ยพอใช้กับน้ำที่เป็นกลางแล้วมันจะทำให้ปุ๋ยเนี่ยทำงานเต็มประสิทธิภาพเลย
อืม อืม
อีกสักครั้งเนี่ยไปเมื่อกี้อาจารย์ไม่ดูเอาใส่
ทีนี้
นะใส่ไอ้สีเขียวลงไปใหม่
อ๋อไม่ได้
เอาใหม่
โอเคครับอาจารย์
ดูนะอันนี้มันจะเป็นเราเทสน้ำว่าน้ำเป็นกรดหรือเป็นด่าง
เทน้ำอาจารย์ดูนะ
อืม
ด้วยน้ำยาเทส
ดูใหม่นะครับ
อืม
ตอนนี้น้ำมันเป็นด่าง
เห็นไหมครับ น้ำเป็นสีเขียวใช่ไหมครับอาจารย์
สีเขียวคือมันเป็นด่าง
ทีนี้ผมใส่ใหม่ครับ นะครับ
เอาแผ่นให้อาจารย์ดู ตอนนี้
ครับ
น้ำมันเป็นด่างสีเขียวเห็นไหมอาจารย์
อืม
8
เนี่ยปกติน้ำจะเป็นด่างใช่ไหมครับ
อืม
สีเขียว ทีนี้เราจะทำให้น้ำเป็นกลางก็คือใช้เอฟซ่าเนี่ย
เนี่ยเห็นไหม
คนลงไปครับอาจารย์
เนี่ย
อืม
เห็นไหมครับ น้ำก็จะกลายเป็นกลาง มีค่าความเป็นกลาง พอเป็นกลางปุ๋ยเป็นกรดมันจะทำให้ปุ๋ยเนี่ยทำงานได้ประสิทธิภาพเลย
อืม
เวลาเกษตรกรใส่น้ำในโบโดอ่ะน้ำมันเป็นด่างมันใช้ไม่ได้ผลอาจารย์
อืม
เวลาฉีดยาฉีดฮอร์โมนเนี่ย
อืม
เอ๊ะทำไมฮอร์โมนไม่ได้ผลยาไม่ตายหนอนไม่ตายอย่างเงี้ย
อืม
เพราะมันสารมันไปตีกันกับความเป็นด่าง
อืม ก็เป็น YouTube ความรู้
ใช่ครับอาจารย์
จะได้เผยแพร่ไปทั่วโลก
นะครับ ปรับสภาพน้ำไม่เป็นกลางแล้วนะครับ ทำให้ปุ๋ยเนี่ยทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
อืม
ทีนี้ เราจะใช้ทำการเขาเรียกว่าศัพท์ทางวิชาการเขาเรียกว่าการระเบิดดิน หรือการทำให้ดินร่วนซุยทำให้ดินเนี่ยอุ้มน้ำแล้วก็น้ำซึมผ่านได้ง่ายขึ้น
อืม
นะครับเดี๋ยวผมจะ ให้อาจารย์นะครับรบกวนอาจารย์ฉีกกระดาษมาแผ่นหนึ่งแล้วก็พับครึ่งครับ ฉีกเลยครับ แล้วก็พับครึ่งแล้วก็ แบ่งเป็นสองแผ่นครับ
อืม แล้วก็จิก
ครับ แล้วก็อาจารย์ฉีกเป็นสองแผ่นเลยครับ ฉีกไม่ต้องให้เป๊ะก็ได้ครับไม่เป็นไร แล้วรบกวนอาจารย์ขยำทั้งสองข้างเลยครับขยำให้มันแน่นๆเลย
ขยำ ขยำแบบนี้
ปั้นครับ ปั้นให้มันแน่นๆเลยแน่นยังไงก็ได้ให้แน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้เลยครับ
เนี่ย
ครับผม ปั้นไปเลยครับ ปั้นจนกว่าจะแน่นเลยครับ ปั้นเลย
ไอติม